สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำสไลม์นะ ก็เป็นสไลม์สูตรมั่วนะ ก็ยังไม่ได้คิดสูตรนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะ อุปกรณ์ก็จะเป็น ไม้พายนะ อันนี้เราก็ ใช้เป็น แบบที่เขาใช้ตักข้าวกัน ข้างหน้าก็จะเป็นรูปแมวนะ ก็สามารถตั้งได้ตั้งข้างบน ล้มเลยค่ะ ก็ตั้งบนพื้นได้นะ ก็ แบบตั้งข้างล่างนะ แต่คือ ยังตั้งไม่ได้ เพราะข้างบนเราตั้งให้เห็นไม่ได้นะ งั้นขอไม่ตั้งแล้วกันนะ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นถ้วยนั่นเองนะ แล้วก็จะเป็นแชมพู ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วก็ โลชั่น 10 บาทนั่นเอง ก็ซื้อมา 10 บาท โลชั่น อย่างนี้นะ แล้วก็สบู่รัก อันนี้จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ B9 อันนี้ใช้ได้เฉพาะยี่ห้อ B9 นะคะ แล้วก็กาวน้ำใส แล้วก็แป้งเย็นเภสัช หรือใครจะใช้เป็นน้ำลายเอเลี่ยน หรือว่าน้ำยาล้างตาก็ได้ แต่เราจะใช้เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนั่นเองนะ อาจจะหาซื้อยากหรือว่า บางตลาดอาจจะหาซื้อง่ายนะ แต่คือ เราก็หาเจอยากอยู่นะ หาซื้อยากอยู่สำหรับเรานั่นเองนะ ก็คือเหลือนิดเดียว เหลือไม่เยอะเลย เหลือนิดเดียวนะ ใส่ไปก่อนนะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โอเคนะ ขั้นตอนแรกนะ เราก็เทกาวลงไปในถ้วยเลยกาวน้ำใส
กำลังจะใจอ่อนแล้วใช่ไหม
จะเอาปริมาณเท่าไหนก็ได้เลย แล้วแต่นะ
พี่นนท์เขากำลังทำทุกอย่าง เพื่อให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนอะ
เดี๋ยวจะเทให้ดูนะ
แต่อย่าลืมสิ เธอกลับมาหาเขาเพื่อจะแก้แค้นไม่ใช่เพื่อที่จะรัก นึกถึงแม่ดิฉันบ้าง นึกถึงยายพัดที่หนีออกจากบ้าน
ใส่ไปเท่านี้พอละ น้อยเดียว นะ ใส่ไปน้อยเดียวนะ
คุณพินคะ
แล้วก็ ต่อไปก็
มีอะไรเหรอคะคุณดา
ใส่โลชั่นนั่นเอง
หมอเรามีเรื่องกับใครไม่รู้ค่ะ
ใส่โลชั่นลงไปค่ะ
คุณพ่อ
นี่นะ เดี๋ยวจะให้เห็น มันอาจจะบีบยากนิด แป๊บหนึ่งนะ ขอบีบ ก็ประมาณเท่านี้นะ อันสีขาวๆก็เท่านี้เลย นะ
คุณพ่อใจเย็นก่อน
แล้วก็ ใส่สบู่รักนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลย
ทะเลาะกันคุยรู้เรื่องได้ไงคะ ไปคุยกับพินในบ้านค่ะ ไปค่ะ คุณพ่อ คุณหมอค่ะคุณหมอคะ อย่าตามไปเลยค่ะเดี๋ยวเรื่องก็ไม่จบหรอก
นี่ใส่ไปเท่ากับ โลชั่นนะ แต่ ก็ใส่ประมาณเท่าโลชั่น แต่เอาให้น้อยกว่าโลชั่นนิดหน่อย นะ แล้วก็สบู่ค่ะ
ก็เรารู้กันอยู่แค่นี้ถ้าเราไม่พูดแล้วใครจะรู้ล่ะคะ
อันสีเขียวๆใสๆนั่นเองนะ ก็ประมาณเท่านี้ ก็น้อยกว่าโลชั่นนะ ก็บีไนท์
พ่อ
ใส่ไปเท่ากับสบู่รักนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่ถลอกเอง
แต่
ถึงกับแตกหรอกครับ แต่ผมทำแผลมือมากครับ
ใส่ แป้งเย็นเภสัช
คุณดาวดูแลคุณแม่นะครับ
ใส่ นิดนึง
ค่ะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยจะเรียกดาได้นะคะ
ที่ผมอยากให้ช่วย ก็คือช่วยรักษาคุณแม่ของพินให้หายเร็วๆอย่างที่คุณพ่อทำนะครับ
ใส่ไปสักเท่านี้นะ แล้วก็คนเลย
คุณแม่ของพินก็เป็นแบบนี้
ก็ เดี๋ยวคนให้ดู การคนนะ
ก็เป็นเพราะว่าบ้าน คุณดาก็รู้อยู่แล้วว่า สถานการณ์มันเลวร้ายแค่ไหน
นี่ ก็คือมัน
ที่ดาตัดสินใจรับงานนี้เพราะว่าดาเห็นใจอยากช่วยคุณหมอด้วยค่ะ
เดี๋ยว ก็ มันก็มีความเหนอะหนึบนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณดา
คือมันเหมือนมันจะเป็นสลามแล้ว แต่อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งนะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ คือมันเหนียวเหนียวหนืดหนืดมันใกล้จะเป็นสลามแล้ว ว้าย ปิว พอเราใส่แป้งเย็นเภสัชไปนะ
ที่เราเข้าใจว่าหมอมันต้องอยู่ที่นี่
มันก็เลยใกล้จะ เป็นสลามนะ
พินก็ต้องให้เขาอยู่ที่นี่ก่อนชั่วคราว
ก็อย่า ใส่แป้งเย็นเภสัชเยอะ ใส่ให้มันแบบพอๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
พินอยากให้คุณพ่อทำความเข้าใจใหม่นะคะ
พอๆหนืบๆเท่านี้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พินทำอยู่ตอนนี้
หนืบนิดๆเหมือนใกล้จะเป็นสลามแล้ว
พินไม่ได้ทำเพื่อความลับ
คือไม่เอาแบบให้มันเป็นสลามนะ
บริษัทพินกำลังจะล้มละลาย พินต้องทำทุกอย่าง
แต่ถ้าใคร มีอุปกรณ์แค่นั้นก็ ทำแค่นั้นก็ได้
ฉันไม่จำเป็นจะต้องไปทำความเข้าใจอะไร
แต่เดี๋ยวเราจะมา
เพราะฉันรู้อยู่เต็มอกของฉันว่า
ผสม
ที่แกกลับไปหา
กับ อีกอย่างหนึ่งนะ
โอ้ย
คือลืมบอกไปเลย ลืมแนะนำเลย
น่ากลัว
ก็คือยังไม่ได้คิดสูตรเลยนะ
มันไม่มีทางรู้ตัวเลย
ก็คือมาลงเลย ก็ยังไม่ได้คิดสูตรอะไรหาของได้ก็รีบหยิบมาทำเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เสริม2อย่างกันนะคะ
พยายามอยากจะมาสืบเรื่องสืบเนื้อของเราละเอียดได้ทุกคน
นี่นะคะก็คือ สีน้ำนะ อันนี้ใครจะไม่ใช้ก็ได้หรือว่าใครจะใช้ก็ได้นั่นเองนะ ส่วนอันนี้ก็คือ
ฉันไม่อยากเชื่อ
น้ำยาฟูนะก็
หมอก็เหมือนกันค่ะ ไม่เป็น
ใช้อะไรก็ได้ที่ทำให้เกิดฟองนะ
แต่นั้นเคยบอกว่าหมอ
แล้วก็ผสมกับน้ำแค่นี้ก็ได้น้ำยาฟูแล้ว แล้วเราก็หาขวดมาใส่นะ บีบเอาแต่ฟองนะ ไม่เอาน้ำยานะ ก็ก่อนที่เราจะใช้น้ำยาก็ต้องเขย่ากันก่อนนะคะ อันนี้อุปกรณ์เสริมของเราก็แล้วแต่เลยนะ ถ้าใครไม่มีน้ำยาฟูเนี่ยก็ใช้น้ำเปล่าใส่ลงไปนะ แต่ไม่ต้องใส่ถึงขั้นให้มันแบบเหลวเป็นน้ำ เอาแค่เหลวนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะบีบอันนี้ใส่ไปแทนน้ำนะ ก็ บีบเลยค่ะ ปิดฝาก่อนนะคะ เลย ฟองบานเลย แล้วเราก็คนเลยค่ะ
ฝากความรัก
คนเลย
ยาแทน
คนให้เนื้อมันละเอียดเลยนะคะ แล้วไม่ใช่คนให้เนื้อมันเข้ากันนะ
คนรู้เรื่องที่
เข้ากัน จนกว่าจะฟูพอใจทุกๆคน แต่ถ้าเนื้อมันยังแข็งๆเหมือนเมื่อกี้อยู่ก็ผสมน้ำไปด้วย แล้วก็ใส่นี้ไปด้วยก็ดีนะคะ โอเคเดี๋ยวไปตอนที่เราคนเสร็จเลยนะ คือถ้าเราใส่น้ำเพิ่มเราก็จะบอกนั่นเองนะ โอเคนะ เราก็
เอาไปเก็บที่ไหน
ใส่โฟมอันนี้นะคะ ไปแค่ครั้งเดียวคือที่เราให้ดูนะ แล้วเราก็ไปใส่น้ำเพิ่มอีกแค่ติดเดียวประมาณเท่านี้ น่าจะเท่านี้ได้แหละ ใส่ลงไปนะ ไม่เยอะมาก เอาแค่พอเปื้อนๆสลามแล้วก็เหลือกระติดหน่อย แล้วก็คนนะ แล้วกลิ่นแป้งเย็นเภสัชมันก็จะคงเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่สีนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่สีกันเลยนะ วันนี้ก็จะเอาเป็นสีอะไรดี สีเขียวดีกว่านะคะ สีเขียวเข้มนะ เห็นกันหรือเปล่า อาจจะมืดไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ บีบลงไปแล้ว เงี้ยวสีเขียวติดอยู่ค่ะ คนเลยสิคะ ละลาย สีเขียวมิ้นท์สวยมากเลย อยากให้ได้เห็นนี่สีเขียวมิ้นท์นะ คือจริงๆแล้วสวยมาก คือเขียวมันเขียวมิ้นท์เลย เขียวมิ้นท์อะสวยมาก สวยมากเลยสีเขียวมิ้นท์นะ
คุณพ่อไม่น่ายืนยันน้องนอนแบบนี้เลย
ก็คนตีๆให้มันฟูเลยค่ะ แล้วต่อไป เราก็จะมา ใส่ อันนี้นะ แล้วแต่เลยใครจะผสมน้ำหรือไม่ผสมน้ำก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ผสมน้ำเนี่ย มันจะนานนะกว่าสลามมันจะเป็น แต่คือไม่ต้องใส่เยอะนะ ไม่งั้นสลามมันจะแข็งแล้วก็จะเปลืองน้ำลายเอเลี่ยนด้วย ก็ใส่ไปเพียงแค่นิดเดียว แล้วก็ คนไปนานๆเลย แล้วจนกว่าน้ำลายเอเลี่ยนมันจะเข้ากับสลาม และสลามมันโอ้ใช่ แล้วมันถึงจะกลายเป็นสลามนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนเป็นสลามกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นสลามเรียบร้อยแล้ว ก็เนื้อจะแน่นไปนิดนึงนะ ทุกคนก็ควรจะใส่ บีไนท์โอ้ไม่ใช่ ทุกคนควรจะใส่บีไนท์น้อยกว่านี้นะ
ฮัลโหล
แล้วก็สบู่รักน้อยกว่านี้นั่นเองนะ
ยัง
สองอย่างนี้ควรจะใส่น้อยนะ
รอมึงอยู่
ก็
สมัครคนไข้ใหม่แค่ใช้บัตรประชาชน
คือเนื้อมันก็
พอค่ะ
ใช้ได้แต่แน่นไปนิดนึงนะ
ต้องเซ็นชื่อไว้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ช่วยค่ะ
เนื้อมันแน่นไปนิดนึง แต่ ไม่เป็นไรค่ะ ก็เมืองไทยก็ร้อนอยู่แล้วนะ ประเทศไทยก็ร้อนอยู่แล้ว
โรงพยาบาลประชาราษฎร์
ก็ควรจะทำสลามแข็งๆไว้นะคะ
มาเช็คมาตรวจนัดใครไว้หรือว่านัดคุณหมอท่านไหนไว้หรือเปล่า
เพราะเดี๋ยวสลามมันจะละลายนะ ไม่ คือสีมันไม่ค่อยมิ้นเท่าไหร่เลย
อะไรนะ
คือสีมันเข้มมาก เหมือนเป็นสีเขียวแก่เลยอะ
เราจะได้ช่วยเลย
สีเข้มอะ คือตอนที่เราตัดคลิปเราไปใส่สีเพิ่มนะ
เยอะมากเลยนะคะคุณรับขอแบบ
โอ้ยคลิปนานแล้ว 11 นาทีแล้วเนี่ย
ชื่อหมออะไรนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มกันต่อ
เขาว่าเป็นลูกเมียน้อยประหลัดกระทรวงอะไรสักอย่างนี่แหละ โรงพยาบาลนี้ เป็นลูกเมียน้อย
โอ้
ช่วยแม่นึกหน่อยสิว่าชื่อคุณหมออะไร
คือเสียงจิ้มก็ ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะ แต่คือนุ่มอยู่นุ่ม แล้วก็ ยืดนะคะ
หมอนนท์ที่เขาว่าการผ่าตัดรัฐมนตรีจนหายอ่ะ
ยืด ยืด เวอร์ ยืดเวอร์ค่ะ เดี๋ยวมาลองแผ่กันเลยนานแล้วนานแล้ว
คือขอโทษด้วยนะคะ
ยืด
คุณหมอนนท์ออกตรวจอยู่อะค่ะเป็นคุณหมอท่านอื่นแทน้ได้ไหมคะ
โอ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกัน ไปลูกขอบคุณค่ะ
อ๋อ
จริงเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ได้ข่าวมาจากไหนอะไม่รู้สิ
แป๊บนะคะ
ฮัลโหล เป็นไงบ้าง
โอเคนะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืม
แล้วค่าจ้างของเราอะครับ เดี๋ยวฉันจะโอนให้เดี๋ยวนี้เลย
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ก็กดติดตามกันด้วยนะคะ
แล้วแกสองคน รีบออกไปจากโรงพยาบาลตอนนี้ ครับครับ
บายเจอกันคลิปหน้านะคะ
เรื่องเงินน่ะฉันโอนให้ แต่เราสองคน
บ๊ายบาย เย้